สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาติดตามผลงานโสมแดงนะคะ จากครึ่งเดือนที่แล้วนะคะ ครึ่งเดือนละที่เรามาดูแปลงข้าวแปลงนี้นะคะ ข้าวพันธุ์อะไรนะคะ ถามเจ้าของนาก่อนเลยเนาะข้าวพันธุ์อะไรนะคะ พี่
ของเวียดนาม
อ่า พี่ชูชินนะคะ ที่เรามาครั้งที่แล้วนะ ได้เอาคลิปวิดีโอไปฝากพี่น้องเราด้วยนะคะ ครึ่งเดือนวันนี้นะ จากที่ได้มาเห็นข้าวเห็นไหมคะ เรามาครั้งก่อนยังไม่มีรวงเลยนะคะ แต่วันนี้มาดูสิคะรวงข้าว เม็ดข้าว พี่บุญ เอาอะไรฉีด ข้าวมันออกเยอะเลยเม็ดใหญ่ขนาดนี้
ส้มแดงจ้ะ
โสมแดง
จ้ะ
แล้วฉีดยังไงบ้างตัวไหนบ้างคะนี่ที่พี่ใช้
ก็ ที่ขวดเล็กก็ขวดนั่นแหละขวดใหญ่
ขวดเล็กกับ
โสมแดง
โสมแดง ขวดใหญ่ แล้วฉีดยังไง ฉีดกี่ครั้งแล้วคะ
ประมาณห้าครั้ง
ฉีดพี่พี่ชินฉีดช่วงไหนมั่ง
ตั้งแต่เริ่มฉีดยาเพลี้ยครั้งแรกก็แหละ
ตอน
ตอนใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดยาไปเลยแล้วก็ใส่ส้มแดงไปด้วย
ตอนใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดยา ค่ะ แต่ละครั้งนี่ใส่เยอะไหมคะ
ประมาณห้าสิบซีซีต่อน้ำหนึ่งเป๊ะ
ห้าสิบซีซีแต่น้ำหนึ่งเป้เนาะโอ้ดูรวงข้าวเม็ดข้าวหน่อยพี่พี่บุญจับให้ดูหน่อยไหนพี่บอกว่าอะไรนะ แต่แง้มันยังไงนะ
แต่แง แต่แง้มันที่จ้ะ
มันถี่ยังไงอะ
นี่ไงดูเนี่ย
ตรงไหนแต่แง้
เนี่ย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 เห็นป่ะเนี่ยเนี่ย
อ๋อเม็ดข้าวมันถี่ๆกันอย่างนี้นะ
จ้าเนี่ยเนี่ยแต่แง้ชนกันเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แต่แง้แต่แง้มันชนกันนะพี่เขาว่าแล้วแล้ว เนี่ยมัน ได้เยอะไหมคะเนี่ยดีไหมเป็นอย่างนี้ดีไหม
เนี่ย ดีจ้ะ
ดียังไงบ้างอะ
ก็ รวงใหญ่รวงยาวไง
พี่ชินนะอยากรู้ว่าพี่เอานำโสมแดงมาใช้กับข้าวเนี่ยค่ะพี่เริ่มใช้เริ่มฉีดตั้งแต่ตอนไหนช่วงไหนมั่ง
ค่ะแล้ว
แต่ช่วงข้าวเล็ก ข้าวประมาณยี่สิบวัน แล้วก็หนึ่งเดือนแล้วก็ เดือนครึ่งต่อน้ำยี่สิบลิตรหรือหนึ่งเป้แหละ
ห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรทุกช่วงเลยใช่ไหมคะ
ทุกช่วงเลย
ค่ะนี่ฉีดมาได้กี่ครั้งแล้วคะพี่
นี่ประมาณ
เนี่ยข้าวออกขนาดนี้นะ
นี่น่าจะประมาณห้าครั้งแล้วแหละ
ห้าครั้ง
จ้ะ
และจะฉีดช่วงสุดท้ายไปหรือยังคะเนี่ย
ยังจะอีกต้องสามวันนี่จะฉีดทีครั้งสุดท้าย
อีกสองสามวันฉีดช่วงสุดท้าย
อ่า
แล้ว ผสมอะไรยังไงบ้างช่วงสุดท้าย
ผสมไอ้นี่แล้วก็ไอ้อะไรโมจิไปด้วย
โมติเวเตอร์
เอ่อโมติเมเจอร์เนี่ย
อ๋อที่ว่าแปลงข้าวสุกที่เม็ดใหญ่เม็ดอ้วนเม็ดใสคือโมติขวดนี้ใช่ไหม
อ่า ใช่
แล้วพี่ผสมเท่าไหร่ยังไงคะ
อันนี้สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
ค่ะและตัวนี้
แล้วหนึ่งเป้อันนี้ห้าสิบซีซี
อ๋อโสมแดงห้าสิบอันนี้สิบ
อ่า สิบ
ต่อน้ำต่อน้ำยี่สิบลิตร
อ่า
ค่ะฉีดพ่นนี่นะ บอกความประทับใจหน่อยค่ะว่าใช้โมติเวเตอร์เราเนี่ย ดียังไง
ก็ ทำให้ข้าวมีน้ำหนักรวงดี
รวงดี
อ่าเม็ดไส้เต็ง
เม็ด เม็ดใส่เต็งเห็นว่าได้ได้กี่เม็ดนะรวงหนึ่ง
รวงหนึ่งก็มีร้อยฝ่า
ร้อยร้อยกว่าเม็ดเลยนะโอเคนะมั่นใจนะพี่นะ
อ่ามั่นใจ
ค่ะยังไงก็ขอบคุณมากสำหรับข้อมูลค่ะพี่ชินขอบคุณค่ะ